กินกับข้าวสวยอร่อยมากค่ะ อร่อยเลย เข้ากันแล้วเราก็ใส่ ต้นหอมเข้าไป กดติดตามชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายแอดด้วยนะแอด Channel ด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ กดติดตาม แล้วจะได้เห็นคลิปต่อไปของแอด Channel เนี่ยค่ะ เนี่ย แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ผัดไก่ใส่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เนี่ยเสร็จแล้ว แล้วเราก็มาตักใส่จาน น่าทานมากจ้ะพี่น้อง น่ากินหลายๆเลยผัดไก่ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เนี่ยค่ะ เนี่ยจ้า ผัดไก่ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เห็นไหมครับพี่น้องน่ากินเดี๋ยว ชิมให้ดู มีไก่ มีพริก อืม อร่อย อืม อร่อยค่ะ ทีนี้เราเหลือแต่ซุป หมูกระดูกหมู แครอท มันฝรั่ง ข้าวโพด อร่อยมากเลย เดี๋ยวจะกินให้ดูนะพี่น้อง เอาเราปรุงแล้ว ใส่ซีอิ๊วขาว ผงชูรสหน่อยนึง พอใส่เกลือใส่เกลือไปหน่อยแล้วค่ะก็เลยไม่ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่อีกเนาะ เนี่ย ทีนี้เราก็ปิดไฟ ทีนี้ก็รอชิม นะจ๊ะ ซุป กระดูกหมู มันฝรั่งกับแครอท กับข้าวโพด ข้าวโพดมันจะออกเป็นหวาน แล้วแครอทมันก็จะออกหวานเข้าไปอีกแล้วเราก็ไม่ต้องใส่อะไร มันก็มันมันมันออกหวานไปแล้วถ้าเราใส่น้ำตาลไป มันก็จะไอ้นั่นเราก็ใส่ใส่ซีอิ๊วเหยาะไปหน่อยนึง ใส่เกลือไปหน่อยนึงก็จะผงชูรสหน่อยนึงก็พอค่ะ ก็พอแล้วเนาะ อร่อยจ้ะแล้วกับ ไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์ อร่อยจ้า อืม ทีนี้มาไก่ ไก่เรา ซุปซุปกระดูกหมู ใส่ข้าวโพดใส่มันฝรั่ง ใส่แครอท เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาอร่อยกันเลยกับ แอด Channel เนี่ย เนี่ยค่ะ อร่อย อร่อยนะพี่น้อง เดี๋ยวมาชิมกันเนาะ อืมอร่อยแค่นี้ก็อร่อยแล้ว เนี่ย แล้วพรุ่งนี้จะได้ติดตาม พรุ่งนี้จะได้ติดตาม แอด Channel อีกนะคะอย่าลืมติดตามนะคะอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์นะคะ เนี่ย แอด Channel ไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์กับซุปกระดูกหมูใส่ข้าวโพด ข้าวโพดเรากินนี่แหละค่ะ อร่อย มันจะออกไปทางอับข้าวคนจีนนิดนึงนะคะ แต่เราคนไทยคนจีนกินด้วยกันได้จ้ะ อร่อยจ้า วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ